สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมาแทนครูสมศักดิ์ที่ลาป่วยไป พวกเธอมีอะไรจะถามครูไหม ถ้าไม่มีครูจะเป็นคนถามเองนะ ไหนลองบอกครูสิว่าหมาหนึ่งตัวบวกกับหมาอีกหนึ่งตัวจะได้หมากี่ตัว
สองตัวครับ
ผิดแล้ว ครูสมศักดิ์ยังสอนความรู้เดิมๆให้พวกเธออยู่อีกเหรอเนี่ย ครูไม่ได้ถามว่า1บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ ครูถามว่าหมาหนึ่งตัวบวกกับหมาอีกหนึ่งตัวจะได้หมากี่ตัว พูดแบบนี้พวกเธออาจจะงง เพราะสมองของพวกเธอถูกยัดเยียดคำตอบเพียงคำตอบเดียวมาโดยตลอด โดยที่ไม่ได้คิดหรือสงสัยกับคำถามนั้นๆเลย เอาล่ะ ครูจะเฉลยให้ฟัง ยังมีตัวแปรอื่นๆในโจทย์นี้ที่พวกเธอไม่ได้คิดหรือนึกถึงมัน ถ้าหากหมาสองตัวนี้ไม่ถูกกัน มันจะกัดกันเอง และสุดท้ายมันจะเหลือตัวเดียว 1บวกกับ1เท่ากับ1หรือถ้าหมาสองตัวนี้มันรักกัน มันจะมีลูกด้วยกัน แบบนี้จะเท่ากับ1บวก1เท่ากับ3 4 หรือ 5 เห็นไหมว่าพวกเธอไม่ได้พยายามตั้งคำถามกับคำถามเลยว่า หมามันรักกันไหม หรือมันเกลียดกันไหม พวกเธอไม่ได้คิดอะไรเลย นอกจากเรื่องที่เรียนมา สิ่งที่ครูอยากสอนพวกเธอคือตั้งคำถามกับคำถามก่อนจะตอบออกไป เอาละเอาใหม่เอาใหม่ หมาหนึ่งตัว รวมกับน่องไก่หนึ่งน่อง จะได้หมากี่ตัว ครูอยากให้พวกเธอค่อยๆคิด และตั้งคำถามก่อนจะตอบออกไป หมาหนึ่งตัว รวมกับน่องไก่หนึ่งน่อง จะได้หมากี่ตัว
ในน่องไก่มียาเบื่อหรือเปล่าครับ
เก่งมาก นั่นแหละที่ครูต้องการ เพราะถ้าในน่องไก่มียาเบื่อ จะเท่ากับหมา0ตัว แต่ถ้าในน่องไก่ไม่มียาเบื่อ ก็จะเท่ากับหมาหนึ่งตัว เอาละคำถามต่อไป มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง มันโดนตัดขาไปหนึ่งข้าง ถามว่ามันจะเหลือขากี่ข้าง
ก่อนหน้านี้หมามีกี่ขาครับ
พวกเธอพัฒนาเร็วจริงๆ คำถามต่อไป ถ้ามีสัตว์ประหลาดหนึ่งตัวโผล่เข้ามาในห้องเรียนที่มีนักเรียน 20 คน จะมีนักเรียนเหลือกี่คน
สัตว์ประหลาดตัวนั้นกินเด็กไหมครับ
สัตว์ประหลาดหิวมากแค่ไหนครับ
อาจารย์สามารถปกป้องเราได้หรือเปล่าครับ
พวกเธอเรียนรู้ได้ไวมาก นี่แหละที่ครูอยากจะสอนพวกเธอ ให้พวกเธอรู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ กับคำถามก่อนที่จะตอบออกไป เอาละหมดชั่วโมงแล้ว ถึงเวลาที่จะต้อง
คุณครูครับ คุณครูยังไม่ได้เฉลยพวกเราเลยว่าเด็กนักเรียนเหลือกี่คน
คำตอบน่ะเหรอ สัตว์ประหลาดตัวนั้นกินเด็กไหม กิน สัตว์ประหลาดตัวนั้นหิวมากแค่ไหน มาก อาจารย์สามารถปกป้องเราได้หรือเปล่า ไม่ ตั้งแต่เราเริ่มเรียนกันมา มีหลายๆคำถามที่พวกเธอไม่ได้ถามครู เช่น ครูเป็นใคร อาจารย์สมศักดิ์ไปไหน หรืออะไรอยู่ในกระเป๋าของครู เอาล่ะ คำถามสุดท้าย เด็กคนไหนอร่อยที่สุด
หากชอบการ์ตูนของช่อง Picnic Cartoon ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ